แล้วเมื่อวาน เทพ ความสุข
ขอดังเลย เอายังไม่ดังอยู่ลูก นี่กันดีกว่าสนุกสนาน
จอยลงนะ จอยลง
ไม่นอนเลยลูก เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ รถจะค่อยๆขึ้น
มองตามองผ่านรูกล้องเลยไม่ได้หรอกปิดหน้าจอไม่แบบนะมอง
ปิดหน้าจอ
เอ๊ะ อ้าว อา
ซูม
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดานโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล อยากให
หลังจากเรามอบอุปกรณ์การ
้ คุณ
โรงเรียนด้วย
หันมอง
สนับสนุนในส่วนของชุดฟอร์มสวยๆที่น้องๆใส่ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะน้อง ป้าติ๋มนะคะอยู่ตรงไหนนะคะ มาทุกคนด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ
นานๆนะครับ
น้ำมันลงมาจากเขา จริงๆมันต้องเป็น
ไปเอาน้ำนักเรียน
แย่งเด็กๆแล้วแค่นี้นะ
เดี๋ยวท่านอาจารย์ก็จะมาปรับปรุงแนวใหม่
ทำไมก็บ่ได้
ลำเนาไกลสังคม เมีย ลืมลมแสนชื่นชม
เมื่อคืนไม่นานบอกให้เอาถ่ายรูปหน่อยจะถ่ายรูปคู่กับหมู หมูแบกหมู
ถ่ายกับหมู
เอ้า เอาปากกากล้องมาจากไหนครับ
คู่นะครับ